สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสวัสดีค่ะ แค่แดมหรือยัง <laughs> มาค่ะ อาหารหลักอาหารหลัก ผักหลายๆคือเก่าค่ะ ตำบักหุ่งแซ่บๆเบิ่งบักพริกกะสิฮู้ดอกว่าแซ่บ อุ้ยผักหลายเด้มื้อนี้ ผักหลายคัก อยากให้เห็นอยากให้เห็นอุ้ย <laughs> น้ำ ผักยังเอาขึ้นบ่ครบอยู่พี่น้องค่ะ พี่ มีผักกาดแก้วอีกนี่สะระแหน่บักเขือ มีฮอดสะเดาลวกพี่ มันเข้ากันบ่เหรอ <laughs> ผักบุ้ง แล้วก็ ผักกาดหิน มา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 เข้าบ่เข้าก็เข้าคือเก่าหั่นล่ะ
อันนี้เพิ่มผักคอดบ่
ฮะ
ผักคอดบ่
ไม่ผักกาดแก้ว
เหรอไอ้จอย
ผักคอสเป็นอีกแบบ
เหรอ
อืม ผักคอสก็คือผักคอสอีกต่างหาก อืมผัก จะกินอะไรก่อน อือหือ พี่หญิง กินส้ม
อือหือ
ส้มอีกแล้วมื้อนี้ แม่ค้าฝีมือบ่อยู่หม้องเก่าจักมื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ส้มแฮงโพดมื้อนี้ ขนมเส้นพร้อมพี่น้องค่ะ อืม มันเข้ากับน้ำส้มตำ อันนี้ ผักสะเดา อันนี้ก่อนสะเดา <laughs> ผักบุ้งโอ้ทับปลาข่อยได้นี่ ปลาทอดตัวหนึ่งเอาไว้แก้มหามันเผ็ดค่ะ อุ้ยเนี่ยมากหลายเส้นยาวๆนี่ เผ็ดเติบค่ะเผ็ดเติบ อืม นึกถึงขนมจีนน้ำยานะ สะแหน่งามๆแบบนี้เนาะ นิตยามักกินกับ ขนมจีน น้ำยาป่า เข้ากันขนาด ผักบุ้งนะ
ข้าวเหนียวไหม
มะเขือ
เหนียวมะม่วงไหม
อืม
เหนียวน้ำกะทิไหม หญิงเขาป่ะเนี้ย แล้วหญิงบอกว่าใส่หน้า
อืม
ไม่เอาน้ำกะทิอร่อยนะ
อิ่มละเนี่ยข้าวเหลือ
เห็นไหมไหนบอกไม่พอไง
ตอนที่บอกอ่ะ น่าจะหิวแหละ
อะไรนะ
<laughs> ตอนที่บอกอ่ะน่าจะหิวแหละ
เหลือทุกอย่าง
<laughs> แต่ท้องแต่ท้องรับไม่ได้ <laughs> เหลือทุกอย่างเหมือนกัน
เหลือทุกอย่าง
ตอนหิวอะไรก็แบบว่า อืม เดี๋ยวไม่อิ่ม เดี๋ยวไม่อิ่มเนาะ นี่แหละเขาถึงมี เรื่องเล่า เรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง
เขาคุยกับเราหรือเปล่า
คุยกับกล้อง
อืม
<laughs> คุยกับพี่น้อง ทางบ้าน พวกเจ้าหูบอว่า คนไทยได้ไปนาซานะ โอ้ คนไทยเฮาได้ไปนาซาเด้อค่ะเด้อ ไปนาซา จนเกิดเป็นนิทานเรื่องหนึ่งนี่ล่ะ <laughs> ย้อนไปนาซาก็เลยได้เป็นนิทาน เป็นเรื่องเล่ามาจนทุกวันนี้ค่ะ กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ <laughs> ไปซ่าหลายโมโหหิว
เกี่ยวอะไรกับของข้าวหลังข้าแม่
เปรียบเทียบกันนะ เปรียบเทียบกัน ก็คือจังเมื่อกี้แหละ จังว่าเห็นอีหยังก็เอาเมิด เอาเมิด ที่ไหนได้บัดยามกินกินได้นิดเดียว คนฟังอยู่ทางนี้งง <laughs>
อืม
แม่แจ็คกี้เขาขอน้ำมะพร้าวเหรอ
ไม่เอาไปเติมให้เขา ไปน้ำมะพร้าว
อะไรนะ เขาสั่งเลยเหรอ
อืม
ดีมาทันการ
อืม
สั่งลุงเอาไว้
มะเขือทอด
บอกไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าเห็นเจ้านั้นมาขายเลย แต่เขาถือไปถุงเลย
เออ
แพงด้วยลูกต้องสามสิบบาทต่อหนึ่งก็แข็ง
โอ้ เดี๋ยวนี้นะ
บะเขือยาวชุบแป้งทอด
ร้อยเนี่ย
เดี๋ยวนี้นะซื้อสามสิบเหรอ
จะเรียงอ่ะ
อืม
อ้าวแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ป้าใช่ไหม
อืมอร่อยด้วย
ไม่ไม่ใช่ลุงใช่ไหม
ไม่ใช่ก็ตอนแรกร้านลุงเขาจะไม่มาไง
อร่อยอร่อย ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กินบะเขือยาวนี่แซ่บดีค่ะ บะเขือยาวทอด แซ่บแซ่บ ไปพ้อกันในไลฟ์สดค่ะ อันนี้ให้เป็นคลิป ไว้ลงซื่อๆดอกค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆ